แล้วเนื้อหาแบบนี้ เนี่ย สำคัญอะไรรู้ป่ะเพื่อนๆเนี่ยมันมีการ คุมของเปลือกผิวนะมีเปลือกผิวคุมแบบนี้ พระองค์นี้เนี่ยไม่ได้ใช้คือเป็นพระมีการลงรักปิดทองไว้ก่อนนะครับพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นว่าพระรูปทรงแบบดั้งเดิมเนี่ย จะไม่มีเส้นกรอบขอบกระจก ไม่ใช่พระถอดพิมพ์ เห็นไหม เมื่อไม่ใช่พระถอดพิมพ์ คือผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่า เวลาเราเลือกดูเลือกที่จะ เก็บสะสมเนี่ย เราหาพระที่รูปทรงแบบนี้ นะ เพราะว่า หนึ่งเลยไม่ใช่เป็นพระถอดพิมพ์ แล้วเมื่อไม่ใช่เป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยมันเป็น original นะเป็นพระดั้งเดิม แล้วเราก็มาดูว่าเป็นพระเนื้อเดียวหรือเปล่า ใช่ไหม เห็นนะ พอเราเห็นแบบนี้แล้ว น่าสนใจใช่ไหม เนี่ยสูตรเนื้อดูสูตรเนื้อเขาเนี่ยเนื้อเขาเก่าแก่งทันสมเด็จโตไหม มองดูแล้วเป็นพระอายุเกิน100 ปีไหม เห็นไหม ลักษณะของ การสร้างแม่พิมพ์เขาเห็นไหม เส้นซุ้มมันไม่ได้ลึกนะเนี่ย original ดั้งเดิมเส้นซุ้มเขาจะเป็นเส้นซุ้มแบบนูนต่ำแบบเนี้ย นะแล้วความที่ smooth น่ะองค์พระเนี่ย นะ นะถ้าผมบอกว่านี่นะครับท่านสมเด็จพุทธจารย์โตแน่ๆเพื่อนๆจะเชื่อไหมล่ะ ใช่ไหม เนี่ยเรามาส่องดูเนื้อ เห็นเนื้อแบบนี้ นะ เนี่ย ธรรมชาตินะ เขามีเปลือกผิวขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ยความเป็นพระแท้มันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆดูดิ นะ ถ้าบอกว่าไม่แท้ไม่แท้เพราะอะไร ถ้าบอกแท้หนึ่งเลยกระบวนการผลิต นะเป็นการผลิตด้วยมือทั้งระบบ นะครับแล้วเนื้อหาสูตรเนื้อแบบนี้เห็นนะ เพื่อนๆเทียบสูตรเนื้อได้ไหม ดูสูตรเนื้อแบบนี้ละ สูตรเนื้อนี้วัดระฆังได้ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เห็นไหมวัดระฆังนี่มันต่างกับ วัดอินของหลวงปู่ภูเยอะเลย แตกต่างกันเลย เนี่ยพอเราเห็นสูตรเนื้อเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อ นี่ เราต้องเอาหลวงปู่นาคมาเทียบ นะครับ หลวงปู่นาคมีเนื้อแบบไหนบ้างใช่ไหม ก็ลองเอามาเทียบดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจ นะครับว่าอ๋อแล้วเนี่ยธรรมชาติ เห็นไหม ลงรักเก่ามาเนี่ย เนื้อหาแบบนี้ เนี่ย แท้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดดูว่า กระบวนการผลิตแบบนี้ หนึ่งนะเราเข้าใจกระบวนการผลิตแล้วสองเรารู้ว่า ความแท้เท็จมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความเก่าใช่ไหมมันเกิดจากวิธีการผลิต ในอดีตเนี่ยนะเราเชื่อว่าต้องดูพิมพ์ ถูกพิมพ์แล้วใช่เลยถูกพิมพ์แล้วแท้ นะแล้วมาดูตำหนิ แล้วดูความเก่าคือมันเป็นความเชื่อที่ฝังกันมานานน่ะวันนี้เนี่ย เพื่อนๆลืมความเชื่อนั้นไปเลย เพราะว่าความเชื่อมันเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมในอดีตที่จะบอกว่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้แต่พอคุณเอามาเทียบอย่างเงี้ยอ่ะเนื้อแบบไหนถูกอ่ะนะอันเนี้ยมันเนื้อปี95 2495เนื้อแบบนี้ อายุ72ปีเนี่ยนะมันได้ความเก่าขนาดเนี้ย แต่นี้เนื้อเนี่ยสูตรเนื้อมันสูตรวัดระฆังเหมือนกันนะครับแต่มันเก่ากว่า 95มันเก่ากว่า95เราเอาอะไรมาเทียบมา